คือแทนแทนแทนคักแท้ติ อันนี้กี่ใบ กองนี้กี่ใบ แล้วกองนี้กี่ใบ เออ แล้วกองนี้ล่ะ กองนี้กี่ใบ เออ แล้วกองนี้ล่ะกี่ใบ อันนี้ 10 ใบ อันนี้ก็ 10 ใบ อันนี้ก็ 10 ใบ อันนี้ห้าใบ อัน <laughs> สาวโบว์นมโต เพิ่นโอนมาให้ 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 เพิ่นบอกว่า อยากไปกินหยังก็เอาไปกินเด้อ ไปซื้อเด้อ ไปซื้อกิน ว่าซั่นว่า เพิ่นบอกเด้นี่ บ่ฮู้ละว่าเงินหยัง ฮู้แต่ว่าเพิ่นให้ เห็นบ่ อย่าหมั่นไส้นะ หัวใจจะวาย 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 Oh my God <laughs> Oh my God <laughs> เฮ้ย ยังมีอีกเด้นี่ นอกเหนือจากนี่ นี่ยังมีอีก เห็นบ่นี่ ยังมีอีกนะ อุ๊ย <laughs> ยังมีอีกต่างหากนะทุกคนเนี่ย ยังมีอีกต่างหาก เออ เห็นบ่ เออ โอ้ย ยังบ่นับ ยังบ่นับ อีกกองหนึ่ง เออ อีกกองหนึ่งคือของอีกคนนึง เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด ไปเช่า หาหม่องเช่าใหม่ หาหม่องเช่าใหม่ เคยดูถูกคนอยู่ในห้องเช่า บ้านเช่าก็ว่าไป ตอนนี้เป็นไง เออ ตอนนี้ <laughs> กู อย่าว่าทับถมเถาะ สิทับสิถม เข้าใจไหม มันสะสม มันสะสมสิ่งที่มึงต้องได้รับ เข้าใจไหม มีไหมล่ะ เออ ไปล่วงหน้าเขามีไหมล่ะ ไปล่วงหน้าเขากี่เดือนกี่วัน กี่พันกี่หมื่น <laughs> ปัญญาส่ำสูเหรอ แต่ก่อนน่ะมี พอมีคนโอนให้ไปเช่า พวกสูถึงได้เช่าได้ มีปัญญาเช่า ถ้าเกิดว่าให้จกเงินพวกสูไปเช่าบ่ โอ้ย พวกสูบ่มีปัญญา ขอดูถูกได้เลยจ้ะ ดูถูกจริงๆ แหละ ไม่ได้ดูผิดนะ ดูถูก ดูถูก เออ ดูถูกต้องเลยแหละนะ <laughs> บ่เคยดูผิดเลย ดูถูกคักๆ แน่ๆ นี่แหละ เออ สมองอันน้อยนิดพวกสูนี่นะ ไม่มีสติปัญญา และก็สิบ่มีวาสนาที่ว่าสิได้มาเจออันคนเช่าให้อยู่อีกต่อไป กูสิบอกมึงให้ว่าซั่นซะ นะ จิตใจพวกมึงนี่ชั่วช้าสามาน เข้าใจไหม ตอนนี้รับกรรม จะกรรมหนักกรรมเบา ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของพวกมึงทั้งนั้น โอ้ my god โอ้ย เห็น หายใจบ่ออก <laughs> อีห่าแมวหายใจบ่ออก อีห่าแมวหายใจผงาบแล้วทุกคน มันครบไหมเนี่ย มันครบ 10 ใบ มันครบอยู่แล้ว มันครบอยู่แล้ว เออ จะหลอกไปทำไม ไม่ใช่ว่าหลอกตัวเองแล้วมีความสุขเหรอ ว้าย ไม่จ้า รุ่นนี้ไม่หลอกตัวเองจ้า หลอกไปทำไม <laughs> ไม่ใช่ผี <laughs> ไอ้เกย ไอ้เกย เต๊ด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  <laughs> พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องข่อย เออ เพื่อนๆ พี่ๆ ข่อยบ่ เพิ่นบ่หวั่นไส้ข่อยดอก ทุกคน เพิ่นมีแต่ยินดีปรีดากับข่อยเนาะทุกคนเนาะ แต่สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า อีฝ่ายตู้ เข้าใจไหม เป็นไง คำที่ว่ามึงเหยียบย่ำคน คำที่ว่ามึงเฮ็ดหยังไว้กับคนอื่น มึงไม่ต้องว่าแค่คำพูดโน่นนี่ ก็คำพูดนี่แหละ ที่เป็นบาปติดตัวมึงนะ อีฝ่ายตู้ เป็นไง พยายามเฮ็ดให้หน้าซื่นเด้ทุกคน พยายามเฮ็ดให้หน้าซื่น แต่มันซื่นบ่ลง มันซื่นบ่ลง มันมีแต่โหด <laughs> ตม ตมจนอกตมนะ ไม่เป็นไร มึงไม่ยอมรับหน้ากล้องไม่เป็นไร แต่ในใจมึงรู้ดี <laughs> สิปิดไว้ซื่อๆ เหรอ ปิดเรื่องอะไรอ่ะ ปิดไม่อยู่แล้ว คนอย่างมึง ขนาดตัวมึงเหรอ หงิ่งแข้วใส่น้ำบักพร้าวก็ยังปิดบ่อยู่เลยเนาะ เห็นบ่เขาเจ้าว่าสุภาษิต ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด ว่าซั่นว่า มึงคักกว่าช้างอีก อีผากีมึง ขอบคุณสาวโบนมโต เพิ่นบอกว่า เอาไปกินหยังก็ไปกินเด้อจ้าเด้อ เพิ่นให้ล่วงหน้าตรุษจีน ตรุษจีน คำว่าตรุษจีนไหม รู้จักไหมคำว่าตรุษจีน ยังมีอีกต่างหากเด้ อีกปึ้งหนึ่ง โอ้ย บ่กล้าเอาลง นี่เด้ อีกปึ้งหนึ่ง โอ้ย หยิบออกก่อน หยิบออก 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 <laughs> หาหม่องใด หาหม่องซุกหัวนอนใหม่ โอ้ย สิหาไสละบัด อีห่าแมวคือหายใจจั่งซั้น อีห่าแมว ว่าซั่น อีห่าแมว <laughs> อีห่าแมวเอ๋อ มึงฮู้บ่ อีห่าแมวเอ๋อ ตอนนี้มึง สมบัติพ่อมึงสิบ่ได้เหลือไว้ให้มึงเลย เอ็ดเละ อีแอนห่าแมว <laughs> สมบัติพ่อมึงตอนนี้กำลังทอดตลาด <laughs> เป็นผลดีกับอีแอนห่าแมวเอ๋อเด้เนาะทุกคน มันไม่รับรู้ ขอให้มันได้กินขนมกับศูนย์พิเศษก็พอ อีห่าแมว อีห่าแมวนี่บ่ โอ้ย บ่รู้หยังแล้ว อีห่าแมว มันสิรู้หยังเนาะ ขนาดอันพ่อแม่มันยังบ่รู้เนาะทุกคน บ้าบ่ อีห่าแมว อีห่าแมวดีแล้วมันเป็นจั่งซี้ทุกคน มันสิบ่ได้รับรู้หยัง ขอให้มันได้เข้าเซเว่น ขนาดมันเข้าเซเว่นบ่ ไหนบอกว่าจะให้มันทุกสิ่งทุกอย่าง อีห่าแมว อีห่าแมวก็บ่กล้า พ่อกับแม่มันเด้ อีควายตู้สองตัวนี่ กับบักควายตู้นี่บ่กล้าย่าง พามันย่างไปอั่นเสียดอันหม่องอันของเล่นเด้ทุกคน ย้านอีห่าแมวมันเอาไปอั่น เอาของเล่นเนาะ ถ้างั้นมันซักดิ้นซักงอเนาะ อีห่าแมว <laughs> มึงถืกอัน มึงเข้าเซเว่นก็ถืกดึงแขน ดึงแขนไปฝั่งนั่นฝั่งนี่เนาะมึงเนาะ ก็เลยบ่ได้เข้าโซนของเล่นเนาะมึง อีห่าแมว <laughs> อะโกย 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 นี่ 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 อันนี้ยังไม่รวมเงินพี่ยูนะ เออ เดี๋ยวเอาเงินพี่ยูมารวมด้วย เดี๋ยว เงินพี่ยูนี่ถามว่าได้เยอะไหม ได้เยอะนะทุกคน ได้เยอะ เพราะ Super Thanks พี่น้องเรานะ แต่ขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อจ้า Super Thanks Super Thanks ได้นำ Super Thanks อีหลีจ้าทุกคน เดือนที่แล้วได้นำ Super Thanks จริงๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆจ้า <laughs> อย่าหมั่นไส้กันเด้อจ้าเด้อ <laughs> โอ้ย อะโกย เอาเงินไปหาห้องเช่าก่อนจ้า <laughs> บ๊ายบายจ้าทุกคน ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า <laughs> อะโกย